เที่ยว
ทางเยี่ยว
เที่ยว
ทางเยี่ยว
เที่ยว
ทางเยี่ยว
ไปเที่ยวไม่ใช่ไปเยี่ยวไป
ทางเยี่ยว
เที่ยวพูดเที่ยวดิ
ทางเยี่ยว
และเราล่ะเราอะไปไหนปกป้องจะไปไหนไปเที่ยวไหม
ทางเยี่ยว
เราอะ ป้องอะป้องไปเที่ยวไหม
ทางเยี่ยวทางเยี่ยว
ตังเยี่ยวตังเที่ยว พี่ตังไปเที่ยว ปกป้องไปนอนไหมหรือจะไปเที่ยว ไปไหน ปกป้อง งอนนะปกป้องครับ ปกป้องไปเที่ยวไหมครับ ปกป้องไปเที่ยวไหมครับ ปกป้อง ปกป้อง งั้นกลับบ้านนอนเนาะป๊าป๊าไม่ไปละเที่ยวเธอไหนอะ ไม่ไปละนอนดีกว่าป้องไม่ไปใช่ไหมป้องง่วงนอนเหรอ ฮะ ปกป้องง่วงนอนไหม
เยี่ยว
เที่ยวพูดเที่ยวดิเที่ยว
ทางเยี่ยว
เที่ยว พี่สตังเขาไปเที่ยว
ทางเยี่ยว
เที่ยว
ทางเยี่ยว
เที่ยว
ทางเยี่ยว
เที่ยว
ทาง
เออพี่ตังเอาไปเที่ยว
ทางเยี่ยวโอ้
เฮ้ยอยู่ไหนวะ
เย้
ข้าวโพดเต็มเลย